สวัสดีครับนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Civic fd นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาอ่า พาทำรถอีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยน อ่ายางนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะ อันนี้มันก็ มันสมควรแก่เวลา ที่จะต้องเปลี่ยนมันแล้วนะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ <coughs> เรามาดู วิธี ที่ผมจะถอดนะ อืม ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่ เราสังเกตง่ายๆ มันจะมีเหมือนกับ เป็น ตรงนิ้วผมเนี่ยครับ เป็นเหมือนเหลี่ยมนะ เหลี่ยมที่มันใช้ล็อกกับขาปัดน้ำฝนนะครับ ซึ่งเหลี่ยมตรงเนี้ยเนี่ย ตรงตรงนิ้วผมเนี่ย กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ เนี่ย อ่า มันจะล็อกอยู่กับไอ้ตรงเนี้ยครับ มันจะล็อกอยู่กับตรงนี้นะครับ นี่ ต้องขออภัยหน่อยนะครับ พอดีมัน กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่นะครับ มันจะล็อกอยู่กับตรงเนี้ย สังเกตนะครับเนี่ย มันจะเป็นเหมือนฝั่งนี้เลยนะครับ กล้องไม่ชัดเลยนะ อ่า เนี่ย ได้แล้ว เนี่ยครับ มันจะเป็นล็อกลักษณะแบบเนี้ย ถ้าเวลาเราดึงนะครับ ถ้าเราดึงออกทางด้านบนอย่างเงี้ย มันจะไม่ยอมออกนะครับ เราต้องดึงจากข้างล่างนะ เนี่ย ดึงจากข้างล่างตรงนี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าตรงเนี้ย มันเป็นเหมือนกับว่า มันล็อกกันกับ ล็อกกันกับ อ่า ตรงนี้อยู่นะครับ ลูกยางตรงเนี้ย มันจะดึง ดึงจากข้างบนไม่ได้นะครับ เอาง่ายๆ เราต้องดึงจากข้างล่างนะ สังเกตนะครับเนี่ย มันจะมีลูกศรนะครับ เนี่ย ลูกศรตรง ตรงนิ้วผมเนี่ยครับ เนี่ย ลูกศรเล็กๆเนี่ย มันบอกว่าให้มันชี้ขึ้นอย่างเงี้ย ก็คือเวลาใส่ เราจะใส่ตามลูกศรนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนะ แล้วเวลาถอดเราต้องดึงย้อน ย้อนกับลูกศรตรงนี้นะครับ มันถึงจะออกให้ อ่ะ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ อ่า ถอดออกมาข้างหนึ่งละ เดี๋ยวเรามาถอดข้างที่สองกันนะครับ โอเค ต้องขออภัยนะครับ พอดีทำมือเดียว อ่ะ จับแน่นๆ จับให้มั่นนะครับ แล้วก็ดึง เนี่ย ถ้าดึง ดึงออกได้เลยนะ เนี่ยครับ ดึงออกจากทางด้านล่างนะ ดึงได้เลยครับ โอเค อ่า หลุดละนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ เนี่ย ถ้า ถ้าเป็นด้านล่างนะ ด้านล่างมันจะเป็นเหมือน เหมือน อ่า ช่องที่ใช้ ใช้ล็อกนะครับ เนี่ย กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัย เนี่ย อันนี้คือด้านล่างนะ มันจะเป็นช่องแบบนี้นะครับ ส่วนด้านบน ด้านบนจะเป็นแบบนี้ จะเป็นร่องเลย จะไม่มี จะไม่มีเหลี่ยมเหมือนข้างล่างนะครับ ก็ ก็ให้สังเกตง่ายๆนะครับ ส่วนวิธีใส่ก็อย่างที่บอกตอนแรกนะครับ เนี่ย มันก็จะมี ในส่วนของ ลูกศรอยู่ตรงเนี้ย ให้เรา ให้เราใส่ตามลูกศรนะครับ กล้องผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ มันจะมีลูกศรอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยครับ ให้ ให้เราใส่ตามลูกศรนะครับ เนี่ย อ่า โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไป เอาไปเทียบที่ร้านนะ แล้วก็ ซื้อมาเปลี่ยนกันเลยนะครับ โอเค ไปกันเลย อ่า นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ไป ซื้อมาแล้วนะ ตอนแรก ตอนแรกจะไปซื้อยางนะครับ ปรากฏว่าไปเห็นราคานะ ไปเห็นราคาของใหม่นะครับ ทั้งชุดนะ ตกตัวละ สองร้อยนะครับ คู่หนึ่งนี่สี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับยี่ห้อนี้นะ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ล่ำมันของใหม่ซะเลยนะ นะครับ ก็สภาพมันก็ ใช้ได้นะ ผมว่า ก็โอเคดีนะครับ ถูกข้างละสองร้อยก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ ก็ ของมันก็น่าจะพอใช้ได้นะ จากที่เราจะ มา พากันเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ แค่ลูกยางนะ เรามาล่ำของใหม่ทั้งชุดเลยดีกว่านะครับ มาดูวิธีเปลี่ยนกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ งัดไอ้ตรงนี้ขึ้นครับ อ่ะ หลังจากที่เรางัดเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็จับให้แน่น จับให้มั่นนะครับ แล้วก็ดึงแรงๆ ออกแรงนิดนึง อ่ะ ดึงให้มันสุดนี่เลยนะครับ พอสุดปุ๊บแล้วก็ อ่า เราก็ผลักลงเนี่ยครับเนี่ย มันก็จะหลุดออกจาก จากขาเกี่ยวนะครับเนี่ยขาเกี่ยวอยู่ตรงเนี้ย นี่นะครับผลักออกนะครับ หลังจากที่ดึงอ่าดูใหม่อีกที นะครับเดี๋ยวผมยัดกลับเข้าไปคืน อ่ะ นี่นะครับงัดขึ้นนะ แล้วก็ดันให้ไอ้ตัวเนี้ยมันขึ้นไปชนเลย ก็คือดึงลง อ่ะ พอดึงลงปุ๊บอ่ะแล้วก็ง้างออกข้างล่างเนี้ยครับ แล้วก็หลุดแล้วโอเคนะครับ นี่ แล้วก็ จะมาดูของใหม่กันนะครับ เอ ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าข้างไหนเป็นข้างไหน ไม่ได้บอกข้างมานะครับ มีรายละเอียดบอกไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยวผมดูสักครู่นะครับ อ่ะนะครับมาต่อกันเลยนะ อ่าผมดูแล้วแหละมันไม่มีรายละเอียดบอกหรือว่าผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะครับแต่ ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่าไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเอามาวัดดูนะครับ ของใหม่นะครับเนี่ยสองเส้นของใหม่นะ ปรากฏว่านะครับมันจะมีข้างที่มันสั้นแล้วมันก็มันยาวด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเทียบดูอันนี้ฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนขับนะครับรู้สึกว่าจะยาวเท่ากันนะ งั้นผมผมคิดว่าน่าจะเป็นฝั่งนี้นะ แล้วมาดูอีกข้าง อีกข้าง ฝั่งคนนั่งนะครับ ก็ยาว เกินกันไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะนิดเดียว ก็เดี๋ยว ผมจะ อ้างอิงจากตรงนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวถ้าใส่ไปเอาข้างสั้นไปใส่ยาวเอาข้างยาวมาใส่สั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาลองแบบนี้กันก่อนนะครับ ส่วนวิธี ใส่ลูกยาง ก็ใส่เหมือนเดิมครับเหมือนเหมือนรอบที่ผมพาถอดเนาะก็ต้องใส่จากข้างล่างขึ้นบนนะครับ แล้วก็เวลาถอดก็ถอดจากข้างล่างนะครับ อ๋อโทษทีต้องดึงจากข้างล่างนะครับ เวลาใส่ก็ใส่จากข้างล่างนะ แต่ถ้า สะดวกเปลี่ยนทั้งหมดก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ของผมมันก็เก่าแล้ว เดี๋ยวก็ผมเปลี่ยนใหม่เลย วิธีใส่ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ใส่เข้าไปเลย ต้องขออภัยนะครับเล็บดำนิดนึง อ่ะ พอใส่เข้าไปแล้วก็ดัน อ้าว ล่วงซะงั้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มีปัญหาทางเทคนิคแล้ว อ่า นะครับ เมื่อกี้มันหลุดนะครับ ไม่เป็นไรนะ แล้วก็เหมือนขั้นตอนแรกที่เราถอดนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปท่าเดิมนะ อ่า พอเราดึงได้ระยะมันนะครับ เนี่ย ได้ระยะตรงนี้เราก็กดลงได้เลย ต้องดันๆนิดนึงนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมทำมือเดียว เนี่ยครับ ต้องกด กดหัวนี้มันลงนะ เนี่ย กล้องไม่ค่อยชัดนะ กดหัวนี้ลงนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ จากนั้นก็ดึงปลอกหุ้มที่เป็นสีเขียวเนี่ยออกได้เลย โอเค สวยงามมากนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้างนี้นะครับ ข้างคนขับ ฝั่งคนขับนะ ดึงลงครับ แล้วก็ง้างออกเนี่ย แล้วก็ถอด แล้วเราก็จะใส่ของใหม่เข้าไป อ่า ง้าง ง้างขึ้นอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ง้างขึ้นแบบเนี้ย แล้วก็สวมเข้า สวมเข้าเสร็จแล้วก็ดันขึ้นครับ มันจะทำยากนิดนึงนะ เพราะผมใช้มือเดียว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ ก็เหมือนเดิม เหมือนข้างนู้นนะครับ ก็เรียบร้อย ก็กดเข้าไปเลย มันจะแน่นหน่อย อ่า โอเค แล้วก็ถอดออกได้เลย อ่า นะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะ เอาละครับนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทสกันว่ามันใช้งานได้ไหมนะ อ่าโอเคนะครับ อ่า ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็จบไปด้วยดีนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับ ก็ ถ้า ก็ผมส่วนตัวผมก็คง หวัง เป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ ยังไงก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ ฝากคอมเมนต์นะครับ หรือว่าอยาก สอบถามอะไรนะครับ ก็สามารถ พิมพ์เข้ามาในเพจ ไม่ใช่เพจนะครับ โทษที พิมพ์เข้ามาในช่อง YouTube ผมได้เลยนะนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยากจะแนะนำวิธีการถอดการเปลี่ยน หรือว่ามีข้อคิดดีๆอะไรก็เสนอผมมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนต่อไปถ้าเป็นคลิปอะไรนะครับ เดี๋ยวรอชมกันว่าผมจะพามารื้ออะไรในรถคันนี้นะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ